ผืนแผ่นดินถิ่นนี้มีรอยบาท มหาราชภูมิพลมาเป็นศรี หลวงปู่ฝั้นสอนธรรมนำชีวี พระเจดีย์สัญลักษณ์ประจักษ์ใจ รวมพลังหักร้างถางพงก่อ กว่าจะเป็น พวจ อันยิ่งใหญ่ สามัคคีประกาศเกียรติให้เกริกไกร ชมพูฟ้าคู่พไทยตลอดกาล
โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสามสิบ หมู่สอง ตำบลพรรณา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ปัจจุบัน โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ บริหารงานโดย หนึ่ง นายวรเวช แง่พรม ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นางวริศราชินวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป สาม สิบเอกสกลศรีมุกดา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารแผนงานและงบประมาณ สี่ นางสาวณัฐริกายาทองชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ ห้า นายอุกิจมโนชัย รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ ได้ดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ ได้กำหนดมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา เป็นแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ระยะเวลา สี่ ปี ที่มีความสอดคล้องกับมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน สาม การดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยนวัตกรรมการบริหารการจัดการระบบคุณภาพแบบภูไทยโมเดล ตามแผนงานโครงการ แผนปฏิบัติการประจำปี ในการพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพภายใน สี่ ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำหนดภารกิจและปฏิทินการดำเนินงาน มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพภายในปีละหนึ่งครั้ง ห้า ติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีการติดตามผลการดำเนินงาน ก่อน ระหว่างและหลังการดำเนินงาน โดยแต่งตั้งให้ผู้รับผิดชอบดำเนินงานตามปฏิทินที่กำหนด หก จัดทำรายงานการประเมินผลตนเอง ตามมาตรฐานการศึกษา จากการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามทิศทางและเป้าหมายที่กำหนด ตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีการศึกษา และจัดทำรายงานผลประเมินตนเองประจำปี โดยการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศเชิงประจักษ์ที่สะท้อนคุณภาพสถานศึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษานำมาเขียนรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีผลการประเมินตนเองในระดับยอดเยี่ยมทุกมาตรฐาน การดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน ภายใต้สามมาตรฐาน สิบหก ตัวชี้วัด มีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ดังนี้ หนึ่ง ความสามารถในการสื่อสาร สอง ความสามารถในการคิด สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา สี่ ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ห้า ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรม พี ดับเบิลยู เจ อาร์ อี Model ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ จากการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้นวัตกรรม พี ดับเบิลยู เจ อาร์ อี Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามอัตลักษณ์สถานศึกษา มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน ภายใต้ระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ภูไทยโมเดล นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารส่งเสริมให้ครู บุคลากรทางการศึกษา ใช้ขบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มงานอย่างต่อเนื่อง จัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ให้เป็นครูยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้ระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลดังนี้ ผลงานดีเด่นด้านสถานศึกษา อาทิเช่น ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่า สพฐ โอเปกอวอร์ด ระดับชาติ โรงเรียนมาตรฐานสากล รุ่นที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับชมเชย ขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานดีเด่นด้านผู้บริหารสถานศึกษา คณะผู้บริหารโรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์ ได้รับการยอมรับจากทั้งภายในและภายนอกในด้านการบริหาร ผลงานดีเด่นด้านครูผู้สอน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคณะครูที่ได้รับรางวัลด้านคุณภาพการจัดการเรียนการสอนและคุณธรรมจริยธรรมเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนพรรณาวุฒาจารย์มีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น ครูจัดการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบ และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ สรุปผลการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เปรียบเทียบย้อนหลัง สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตาม สมศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลลัพธ์ของการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าหนึ่ง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสองสี่ มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสาม มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ พบว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดศูนย์สอง
พันนาวุฒาจารย์สถานประสิทธิ์ เป็นแหล่งวิทย์ล้ำเลิศเกิดวิชา